เอาละครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่เกม Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะครับ ผมอยากให้ทุกคนสังเกตข้างล่างนี่ตรงนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ คอมเมนต์นะฮะที่เข้ามาถามว่าผม AFK ยังไง AFK ผ่านตรงไหนนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการฟาร์มใน map Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะครับ จนสามารถได้ของมาเยอะขนาดนี้แบบเปิดฟาร์ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบไม่ต้องปิดเลยนะฮะ เนื่องจากการตกปลาหรือการฟาร์ม gem มันจะใช้เวลาฟาร์มค่อนข้างยาวนานนะครับ ถ้าสำหรับใครที่อยากฟาร์ม gem เยอะๆ จะสังเกต gem ผมมีอยู่ ห้า ล้าน gem อันนี้ฟาร์มไปประมาณครึ่งวันนะฮะ ก็ AFK ฟาร์มไปเลยยาวๆนะครับ แล้วก็ไปตกปลาด้วยอะไรด้วยนะครับ และได้ฮิวมาค่อนข้างเยอะนะครับ นี่คือฮิวที่ผมได้มาหลังจากผมได้โพไซดอน golden นะ อันนี้ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ได้ฮิว bobber ปักมาอีก หนึ่ง ตัว แล้วก็ได้โพไซดอนมาเพิ่มอีก หนึ่ง ตัว แต่ผมเอาไปฟาร์มเวลมันเลยขึ้นนะครับ เอาไปฟาร์ม gem อะไรพวกนี้เวลเลยขึ้นนะฮะ warp มาด่านสุดท้ายนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าที่ผมฟาร์มมาทั้งหมดผมได้อะไรบ้าง เมื่อกี้ดูฮิวไปแล้ว ดูของในคลังบ้างดีกว่า กระเป๋ามี item อยู่ สองจุดสองเจ็ดพัน สองพันสอง นั่นเอง บูทน้ำยา potion มี หกพัน ได้เพิ่มมา หกพัน ส่วน enchant สมุด enchant นะครับ ได้เพิ่มมา เจ็ดพัน โอ้โห เยอะ เยอะมากๆ ได้ชามา สิบเก้า อัน โอ้โห ได้กุญแจเพิ่มมา เพียบ ได้กล่องได้อะไรเพียบเลย อันนี้คือแค่ครึ่งวันนะครับ ผมบอกไว้ก่อน จากคลิปล่าสุดที่ผมเปิดไปคือผมเปิดหมดแล้วนะ กล่องที่ผมเปิดคือเปิดหมดไปแล้วนะฮะ อันนี้คือของใหม่ทั้งนั้นเลย อืม potion หลัก สี่พัน มาฮะ โอ้โห ได้ค็อกเทลมาเพิ่ม สอง ขวด อันนี้ค่อนข้าง โอ พี คือค็อกเทล โอ พี มาก สังเกตนะครับ มันจะเป็น item drop หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าตัดมาที่ขวดใหญ่สุดจะเป็นแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นั่นเอง แต่อันนี้ สามสิบ นาที แต่ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูที่สมุด Enchant โอ้ได้ critical มาเพิ่ม ที่เป็นระดับ เจ็ด นะฮะ lucky มีอยู่แล้ว ได้เยอะมาก คราวนี้ก็คือเป็นการฟาร์มแบบทิ้งยาวเลยนะครับ ไม่ไปแตะไม่ไปต้องอะไรเลยนะฮะ ได้มาแค่นี้ charm เราเดี๋ยวค่อยเปิดดีกว่า ส่วนตัวรองนะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกันไปตกปลาอยู่ ตอนนี้ไม่รู้ว่าได้หรือยัง แต่ยังไม่ได้เข้าไปเช็คนะฮะ หลายๆคนอาจจะรู้นะฮะว่าณที่เนี้ยตอนเนี้ยมันมีแอปที่สามารถช่วยเราเล่นบน Cloud Phone ได้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำหนึ่งหนึ่งแอปนะฮะ ซึ่งจริงๆมันมีหลายแอปมากๆเลย แต่อันที่ผมใช้แล้วรู้สึกว่ามันดีโอเคมากที่สุดจะเป็นแอปนี้นะฮะที่ผมใช้ก็คือ Ugphone เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้เป็นตัวอย่างนะฮะ จะลองใช้วิธีการโหลดวิธีการเข้าแล้วก็อะไรต่างๆเลยนะฮะ เดี๋ยวลิงก์การดาวน์โหลดผมจะทิ้งไว้ใต้ description ละกันนะฮะ เข้าไปโหลดตามลิงก์ได้เลย ถ้าโหลดผ่านลิงก์นะครับ จะสามารถรับ gem ฟรีเพิ่มไปอีก สี่ร้อยแปดสิบแปด ซึ่ง มันสามารถแลกเวลาได้ประมาณ สามถึงสี่ วันเลยนะ สี่ร้อยแปดสิบแปด gem นะฮะ ไปเดี๋ยวเราตัดไปหน้าเว็บกันเลยนะครับ ไปอ่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าเว็บนะครับ หลังจากกดเข้าลิงก์มาจะเจอหน้านี้นะฮะ ตรงนี้ให้เราล็อกอิน ไม่ว่าจะเป็นทาง Gmail ก็ได้นะฮะ หรือ Facebook ก็ได้นะครับผม ถ้ากดดาวน์โหลดผ่านลิงก์จะได้ gem เพิ่ม สี่ร้อยแปดสิบแปด gem นะฮะ ก็คือ สี่ร้อยแปดสิบแปด เพชรนั่นเอง รวมกับของที่เขาจะให้มาก็คือ สองร้อยห้าสิบ เพชร บวกกันก็เป็น เจ็ดร้อยสามสิบแปด เพชรนะฮะ ที่เราจะได้นะครับ เรากดล็อกอินให้เสร็จนะฮะ พอล็อกอินเสร็จนะครับ มันก็จะเด้งไปที่หน้าดาวน์โหลด อันนี้คือผม อันนี้คือผมล็อกอินไปแล้ว ไปเด้งที่หน้าดาวน์โหลดแล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะฮะ พอเราติดตั้งเสร็จเราก็มาที่หน้าซื้อตรงนี้นะฮะ ตามจริงอ่ะ มันจะมีเห็นไหมทดสอบฟรี สี่ ชั่วโมงโดยใช้ สองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ หรือไม่เราจะเก็บเพชรไว้เป็นส่วนลดก็ได้นะฮะ นี่ มันจะหักเพชรออกไปเป็นส่วนลดนะครับ เราก็สามารถไปเป็นส่วนลดได้นะครับ หรือว่าใครจะเอา gem ไปเป็นการต่อเวลาก็ได้นะฮะ ต่อเวลาก็จะมีแบบว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ gem ได้หนึ่งวันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเอา gem ไปได้ ถ้าโหลดผ่านลิงก์จะได้ gem เยอะ มันจะดีตรงนี้นะฮะ พอเราเปิดเซิร์ฟเสร็จนะครับ เราก็เข้ามาหน้านี้ได้เลย เป็นที่เป็นเซิร์ฟ อันนี้คือเซิร์ฟที่ผมเปิดไว้แล้วนะ คือที่ไม่มีสองอย่างนะครับ ก็คือ Roblox จะไม่มีกับ Auto Click จะไม่มี ใน Auto Click นะฮะ ให้เรามากดที่ Tool Center ตรงนี้นะครับ เขาจะมีโปรแกรมเด้งขึ้นมาให้โหลดนะครับ เราก็กดดาวน์โหลดและ Install ให้เรียบร้อยนะครับ กด Open ได้เลย พอกด Open นะครับ มันจะมีอยู่สองรูปแบบในการฟาร์ม อย่างเช่นใครอยากฟาร์มยืนเปิดไข่ หรือว่าอยากฟาร์มด่านสุดท้ายฟาร์มหาของและหา gem นะฮะ ให้เรากดเปิดอันแรก อันแรกจะขึ้นมาแค่ปุ่มเดียว เห็นไหม เราก็กดตั้งค่าเวลาวิได้นะครับ มิลลิวินาที วินาที แล้วก็นาทีนะฮะ ผมจะตั้งค่าอยู่ที่ สาม วินาทีปกติ หรือไม่นะครับ ถ้าใครจะ เอ เอฟ เค ตกปลาแบบผมนะฮะ ผม เอ เอฟ เค ตกปลาผมจะใช้อันข้างล่างนะครับ อันข้างล่างมันจะแถบยาวกว่าเห็นไหม เรากดเปิดก่อนเลย แล้วเราก็ไปที่หน้า Roblox ได้เลย ไปที่หน้า Roblox เราก็กดเข้าเกมได้เลยครับตรงนี้ ภาพอาจจะเบลอนิดนึงนะ คือตรงนี้มันปรับได้นะครับ เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อ่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เอช คิว ไปจะได้ชัดสุดๆ แต่เวลาผม Auto เอ เอฟ เค นะครับ ผมจะกดตั้งค่าไว้ต่ำๆ เพราะเวลาเปิดไปนานๆ แบบฟาร์ม gem ฟาร์มอะไรนานๆ ข้อมูลมันเข้าเยอะมันจะเริ่มหน่วงๆ แต่ไม่ถึงกับ lag อ่ะ ผมจะสาธิตการเปิดไข่ก่อนละกัน เปิดไข่ก็เนี่ย มันเดินมาเปิดไข่ใช้เมาส์เดินนะครับ ถ้าเล่นในคอมก็ใช้เมาส์เดิน จริงๆในแอปนี้นะฮะ จะสามารถโหลดได้ทั้ง iOS Android แล้วก็ พี ซี เลย แต่ผมมาลองทำให้ดูใน พี ซี นะครับ เพราะว่าในโทรศัพท์มันจะต้องกดอัดคลิปแล้วมันมันค่อนข้างลำบากนะฮะ มา ตรงนี้เราก็กดบวกไปเลย บวกเสร็จแล้วเราก็ตั้งค่าตามวินาทีอะไรก็ก็ได้นะครับ เพราะว่าการเปิดมันแค่ใช้แค่ปุ่มเดียวอยู่แล้วในการไม่ให้มันหลุด ยี่สิบ นาทีใช่ไหม ผมก็สามารถตั้งเป็น สิบห้า นาทีก็ได้นะครับ หรือว่าตั้งเป็น สาม วินาที หนึ่ง วินาทีก็ได้แล้วแต่นะฮะ แต่ที่ผมจะทำให้ดูก็คือการตกปลาคือ เอ เอฟ เค เปิดไข่หรือว่าฟาร์มของมันมันใช้แค่ปุ่มเดียวมันง่ายอยู่แล้วนะฮะ ไปเราไปที่ด่าน เก้าสิบสอง กันไป test กันตกปลากัน ว่าผมจะตั้งค่ายังไง จริงๆเห็นหลายคนคอมเมนต์ถามเยอะนะฮะว่าผมใช้อะไรในการ เอ เอฟ เค ตกปลาหลายรหัสเหรอครับ เนี่ยแหละฮะ แถบที่อยู่ข้างหลังสี่รหัสนะครับ ตกปลาทั้งหมดนะ <laughs> ใช้แบบเดียวกันหมดเลย แล้วเราก็เดินไปนะครับ อย่างแรกเลยให้เราเอาปุ่มเลขหนึ่งให้เหลือท้องฟ้าไว้ด้วย อย่าก้มหน้า อย่าก้มหน้านะฮะ ให้เหลือท้องฟ้าไว้ด้วย ให้เราตั้งปุ่มเลขหนึ่งไว้ตรงน้ำนะครับ แล้วก็ตั้งค่าให้เป็นสามวินะครับสามวิ เลขสามแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นวินาที แล้วก็ปุ่มที่สองนะฮะ เหมือนกันนะครับ ปุ่มที่สองเหมือนกัน ปุ่มที่สองเราจะเป็นสามวิเหมือนกันนะฮะ ปึ๊บ ตั้งไป ส่วนปุ่มที่เหลือนะครับ เราจะเอาไว้ที่ท้องฟ้า สามร้อยมิลลิวินะครับ เราตั้งไว้ตรงนี้เลย กดรัวๆไปเลย มันตันแค่สิบสองนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าขึ้นสิบสามแล้วอันอื่นมันหายเห็นไหม เราจะเอาแค่สิบสอง อ่ะ เราก็กดเอาที่เหลือไว้ที่ท้องฟ้านะครับ เพราะเวลามันดึงเสร็จมันจะได้ไม่ตกแบบรัวๆ อ่ะ เราก็กดเพลย์ไว้เลย เนี่ย ปึ๊บ รอปลากิน ดึง แล้วก็ดึงรัวๆเลยเห็นไหม อ่ะ เห็นไหม คือแค่นี้ก็ปล่อยยาวๆได้เลย ผมจะทำงี้ทุกรหัสเลยนะฮะ จากนั้นเราก็ปล่อยตัวละครเราฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ วิธีนี้เราจะฟาร์มเหรียญได้อย่างต่อเนื่อง หรือฟาร์มเปิดไข่ตกปลาได้อย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ผม AFK ทิ้งไว้ครึ่งวันก็จะสังเกตนะครับ ต้นคลิปว่าผมได้ของมาค่อนข้างเยอะ คือมันฟาร์ม ปล่อยไว้เลย <laughs> เอาจริงในในการเล่นเกมผมไม่ได้มานั่งเล่นอย่างนี้แบบหนักหนาขนาดนี้นะฮะ ผมก็ใช้เทคนิคนี้ในการฟาร์ม เราจะเข้ามาเล่นก็ต่อเมื่อการทำเก็บ rank หรือไม่ก็อัดคลิปนะครับ ผมถึงจะลงมาเล่นด้วยตัวเองจริงๆ ส่วนมากก็จะเป็นการฟาร์มแบบนี้มากกว่า ลองเอาวิธีนี้ไปปรับแต่งใช้กันดูก็ได้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องเปิดสคริปต์ด้วย ไม่ต้องเสี่ยงโดนแบนด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มาสั้นๆประมาณนี้ฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆด้วย ถ้าใครจะโหลดก็อย่าลืมโหลดผ่านลิงก์ เพราะว่ามันจะได้ gem เพิ่ม สี่ร้อยแปดสิบแปด gem นะครับ หรือใครที่ไม่ได้โหลดผ่านลิงก์นะครับ ตอนเข้าเซิร์ฟมันจะให้กรอกโค้ด เราก็สามารถกรอกโค้ดคำว่า Fluffy ได้เลยนะครับ ที่เป็นชื่อช่องผมกรอกโค้ดเข้าไปได้เลย สุดท้ายนี้นะครับ ผมจะบอกว่าสำหรับใครที่โหลดผ่านลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมในการแจกโค้ดนะฮะ ใครที่โหลดผ่านลิงก์เสร็จแล้วก็แคปหน้าจอนะครับ ว่าโหลดผ่านลิงก์ได้ gem มาแล้ว เอาส่งมาในทางเพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มแจกโค้ดที่เป็นการเปิดเซิร์ฟฟรีนะฮะ ผมมีจำนวนจำกัดนะครับ มีทั้งหมด ห้า โค้ดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ ไปแล้ว บ๊ายบาย